ฉีดไปทำไม ฉีดไปเพื่ออะไร จริง ๆ แล้วอะหลักการของมันก็คือการชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวค่ะ จะต้องชะลอในทุกวัย ต้องชะลอในทุกชั้นผิวเช่นกันค่ะ คนเราแก่อย่างที่หมอเคยบอก แก่ยันกระดูก คือไล่ตั้งแต่ชั้นกระดูกขึ้นมาเนี่ยมันมีการกัดกร่อนของตัวกระดูกที่บางลง ตัวชั้นไขมันก็จะแฟบลง ชั้นคอลลาเจนก็จะแบนลงค่ะ ทีนี้เนี่ยในแง่ของการฟื้นฟูมันก็จำเป็นเช่นกันที่เราจะต้องฟื้นฟูในทุก ๆ ชั้นผิว เพื่อทำให้ผิวเราเนี่ยสามารถย้อนวัยให้กลับไปเด็กได้ อย่างปกติเนี่ยถ้าเราฉีดฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มเนี่ยฟื้นฟูในชั้นผิวที่เป็นชั้นเหนือกระดูก ชั้นไขมัน หรือว่า support หรือว่ารองรับชั้นใต้กล้ามเนื้อได้ แต่ว่าชั้นบนสุดที่เป็นชั้น dermis นะคะ หรือว่าชั้นผิวหนังชั้นแท้ของคนเราเนี่ย ก่อนหน้านี้มันยังไม่มีสารตัวไหนที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ดังนั้นนะคะคนที่เติมฟิลเลอร์ไปจนเต็มและหน้าล้น แต่ก็ยังรู้สึกว่าผิวชั้นบนน่ะยังดูไม่สดใส ยังดูหม่นหมอง มีรอยยับเล็ก ๆนะคะ หรือดูหย่อนดูคล้อย ดูยู่ไม่เรียบเนียนค่ะ สาร Biostimulator หรือว่าสารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ค่ะ